เอาละครับผม ตอนนี้อยู่ช่องผม The Knight Channel นะฮะ เรามาดู อันนี้อยู่หน้าบ้านผมนะฮะ คือนั่งเล่นเกมอยู่เดียวเจอนกตีกันนะฮะ เมื่อไหร่มันจะตีกันอะ ตีดิ เอ้ย ตีแล้ว เอาแล้วครับผม ต่อยนะงั้นเอาต่อยแล้ว อ๋อ จิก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  เอาตบกันใหญ่ครับผม โอเค อุ้ยล่วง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  เอาละผม มีการยืนลังเล เอากระโดดเข้ามาแล้ว เอาผมเอือ ไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาปีกตบปีกตบปีกตบ ไอตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหัว อุ้ย เห็นนิ่งๆอย่างนั้นกระโดด อุ้ย กระโดดทิกรั้วครับผม เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผม ตอนนี้ขยับเข้าไปแล้วกระโดดตบปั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 บ นี่คือพี่จอร์จ พี่จอร์จในโลกมนุษย์นะฮะ กำลังต่อยกันอยู่ กำลังจิกตบบินกันอยู่นะ แปะแปะ รู้สึกตัวซ้ายนี่เอาปีกตบบ่อยจัง เออ ดีดีดี อุ้ยต่อยแล้ว อุ้ย หนักแล้วครับผม หนักแล้ว อ๋อ เอาแล้วผม รู้สึกสะใจไงก็ไม่รู้ อุ้ย เพิ่งบินผ่าน เอาแล้วครับผม เออ นี่นี่นี่ ต่อยกันใหญ่ จิกกันใหญ่ แล้วเมื่อไหร่มันจะบินกันไปเนี่ย คือนั่งเล่นเกมอยู่แล้วมัน <laughs> คือนั่งเล่นเกมอยู่แล้วมันมันมันเนี่ยมันจิกกันอะเสียงมันดังอะเออ นั่งเล่นเกมรู้เรื่องเลยหยิบกล้องมาถ่ายเลย โอ้รู้สึกโอ้อะ รู้สึกบรรยากาศนี่สุดยอดสุดๆนะ ก้อนเมฆนี่อื้อหือกัดมันก็ยอม นี่ช่วงตอนเย็นนะฮะเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เมื่อกี้เห็นไหมฮะ ขนนี่ขาดกันเลย ขนนกบินมาเลย เอาแล้วผม จิกกันใหญ่ จิกกันใหญ่ อุ้ยล่วงล่วง โอ้โห คู่นี้มัน คู่นี้มัน เอาแล้วผม ขยับไป ขยับเข้าไป สามเก้าสี่เก้า เออ ขยับหนี เอาแล้วครับ เอาปีกตบ ปีกตบ ขยับเข้าไป คนซ้ายขยับเข้าไป คนขวาขยับหนีออกมา เอาแล้วผม จิกกันแล้ว เออ ตบ ตบ เว้ย โอ้ย เอาอะ เอาอะ อุ้ย รู้สึกมันน่าดู เอ้ย นั่งท่านี้แล้วเมื่อยคอ ลุกขึ้นยืนหน่อย เอ้ย มันตบกัน มันตบกัน เอาแล้วครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมาแจม มันบอก เฮ้ย มึงทำอะไรกันอะ มึงทำอะไรกันอะ อ่ะครับผม ดูท่าทีไป โอ้ ตบกันใหญ่ ตบกันใหญ่ โอ้ย มันจะมันต้องมีใครตายสักคน มันต้องมีตัวตาย ตัวตายตัวแทนนะฮะ เอาผม ตบกันใหญ่จิกกันใหญ่ กูขนร่วงหมดตัวแล้วมั้งนั่นอ่ะ อ๋อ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 ยังไม่เลิกยังไม่เลิก เฮ้ยนี่สามนาทีแล้วนะยังไม่เลิกตบกันอีกเหรอ เอาเป็นว่าจบก่อนดีกว่าไหมหรือว่าจะเอาจนกว่ามันจะตบกันจบ หรือไล่มันไปเลย หรือไล่มันดีเอาแล้วผมลงไปเชือกที่สองนะ แล้วก็ตบกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยตรงนี้เป็นต้นไม้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นโอ้ไม่เห็นที่ไหนละ แสงเข้าขนาดนี้ เอาผมขยับกันไป ขยับกันไปเอาไงต่อ เสียวโทรศัพท์ตกหน้าต่างมากเลย อันนี้อยู่ตรงหน้าต่างนะฮะเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงหน้าต่าง เนี่ยดูหน้าต่าง แมวไม่เห็นบ้าน ไหนอยู่ไหนกันละอ๋อตกมันอยู่ตกมันอยู่ เอาละครับผมโอ้จิกกันใหญ่จิกกันใหญ่ เฮ้ยมันไม่มีอย่างอื่นทำเหรอ เออ จริงๆแล้วไม่ได้นั่งเกมนะ